ปลูกกล้วยไม้แบบ เกาะขอนไม้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเอื้องสายนี่ที่น้าเล็กผูกเกาะขอนไม้ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็พามาดูเทคนิคการผูกเกาะขอนไม้ของน้าเล็กนะที่ผูก กล้วยไม้ที่เป็นตระกูลเอื้องสายนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น สายน้ำเขียวหรือสายน้ำนมนะ เนี่ย มาดูไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะนะเดิมใช้ผูกเกาะไม้อื่นนะกล้วยไม้อื่นแต่ว่าน้าเล็กก็ย้ายออกไปแล้วนะเราใช้ตัวนี้เกาะแทน เบื้องต้นเราต้องให้ความชุ่มชื้นกับ ไม้ตัวนี้ด้วยนะน้าเล็กเอาไป แช่น้ำให้มันชุ่มชื้น นะหลังจากที่มันแบบแห้งมานาน แล้วก็ รองด้วยกาบมะพร้าวนะ เป็นกาบมะพร้าวแช่น้ำนะแบบอันนี้แบบฉีกธรรมดานะ แล้วผูกรัด โคนกล้วยไม้เนี่ย อัดเข้าไปนะเนี่ยอะไรเจาะทะลุนะ เจาะทะลุด้านหลังมาผูกด้านหลัง ให้มันอัดแน่นนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะเพราะตัวนี้เป็นไม้แบนเราจะใช้ ผูกหุ้มเลยก็ลำบากนะ ก็อัดรัดแบบนี้ถือว่า ง่ายกว่า เราไม่ใช้กาบมะพร้าวมาหุ้มรากนะฮะนะไม่ไม่ใช้แบบนั้นก็คือใช้รอง ให้เขา ผูกเกาะ แล้วก็อัดยึด นะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยรากเริ่มออกแล้วเนี่ยน้าเล็ก ผูกเกาะไว้เนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ นี่ รากเขาเริ่มแตกละ รากเขาก็จะไป หุ้มกาบมะพร้าวนะไปหุ้มด้านนอกนะไม่ใช่ว่าไปแยงเข้าด้านในเพราะเขาต้องการที่จะยึดเหนี่ยวแค่นั้นเอง ใหม่ๆเราจะต้อง ผูกเกาะในที่ร่มก่อนนะแล้วก็รดน้ำทุกวันเพื่อความชุ่มชื้น พอรากแข็งแรงเริ่มติดยึดดี ต่อไปเราก็จะ ให้โดนแดดแบบยามเช้านะร่มรำไรอะไรอย่างเงี้ย นะตระกูลเอื้องสายก็คือไม่ไม่ได้ต้องการว่าแดดจัดอะไรนักหนานะ เนี่ยก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะ คือน้าเล็กจะปลูกสองอย่างก็เป็นผูกเกาะกับขอนไม้บ้าง แล้วก็ ผูกเกาะกับต้นไม้ อ่าเดี๋ยวไปดูที่ผูกเกาะกับต้นไม้ เนี่ยที่ผูกเกาะกับต้นไม้ก็จะเป็นแบบนี้ นะ ผูกยึดเอาไว้เดี๋ยวรากของเขาก็จะ ไป เกาะเปลือกไม้เองเห็นไหมฮะ เขียวงามนะอย่างเงี้ยเนี่ยโดนแสงยามเช้าเห็นไหมฮะ นี่ก็เป็น เทคนิคนะที่ อยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่นะมือใหม่ที่หัดเล่นกล้วยไม้อยากปลูกกล้วยไม้เนี่ยฮะ เห็นไหม อ่ะดูอีกอันหนึ่งที่เป็นตะเกียงนะให้ดู เนี่ย อันนี้เป็นตะเกียงที่เกิดขึ้นกับ ลำนี้นะ นะเล็กก็ เอามาผูกยึดเห็นไหมฮะพอผูกยึดปุ๊บเนี่ย รากเขาออกมา รากเขาก็จะหาที่เกาะ เนี่ย ตัวนี้หน่อใหม่ก็จะขึ้นไป ก็จะเริ่มจากหนึ่งนะเริ่มจากหนึ่งต่อไปเขาก็จะ แตกหน่อขึ้นไปเรื่อยๆเป็นสองลำสามลำสี่ลำไปเรื่อยๆนะแต่ต้องใช้เวลานะ เนี่ยก็ เทคนิคที่ น้าเล็กทำนะ ก็เก็บมาฝากกันนะฮะเผื่อว่าใครที่อยากจะเลี้ยงกล้วยไม้นะหรือว่าเลี้ยงกล้วยไม้ไม่ ออกดอกไม่ออกผลสักทีหนึ่ง ก็ลองดูสูตรนี้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ